เรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยนะคะกลายเป็นประเด็นร้อนๆเนี่ยนะคะไม่เฉพาะแต่บ้านเราไม่เฉพาะแต่เกาหลีใต้ค่ะแต่เอาเข้าจริงบ้านเราอาจจะต้องตามดูเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะตกขบวนไม่ทันประเทศอื่นๆนะคะแล้วก็แก้ไขไม่ทันสถานการณ์คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาฟาดกัมพูชาเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์โลกส่วนไทยเป็นศูนย์กลางในการฟอกเงินแล้วก็ที่รัฐบาลอนุทินต้องรีบจัดการเป็นวาระแห่งชาติไม่ใช่วาระเงียบนะคะนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองโพสต์ข้อความใน Facebook เกี่ยวกับขบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชาโดยระบุว่ากัมพูชาศูนย์กลางสแกมเมอร์โลกประเทศกัมพูชากลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกไม่ใช่เพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่เป็นศูนย์กลางการหลอกลวงทางโซเชียลอันดับหนึ่งของโลกที่มีเครือข่ายการทำงานเป็นรูปแบบผ่านระบบการสื่อสารหลากหลายไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะชาติหลักที่ถูกหลอกลวงมากที่สุดนั้นหนีไม่พ้นไทยแลนด์ก็คือประเทศไทยเราเนี่ยนะคะเพื่อนบ้านที่มีเขตแดนติดต่อกันคนไทยสูญเสียเงินให้สารพัดแก๊งสแกมเมอร์ที่มีศูนย์บัญชาการตั้งอยู่ในหลายเมืองแพร่กระจายไปทั่วประเทศกัมพูชาเป็นระยะเวลากว่าสิบปีประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นดินแดนซ่องสุมของเหล่าสแกมเมอร์โดยที่มีกัมพูชาเป็นเมืองหลวงแห่งโลกหลอกลวงส่วนเหล่าหัวหน้าแก๊งจีนเขมรมักซุกเงินฟอกไว้มหาศาลและมีที่อยู่อาศัยระดับ ร้อยล้านในประเทศไทยค่ะแล้วก็สดสดร้อนร้อนๆอย่างเกาหลีใต้ต้องออกโรงส่งรัฐมนตรีมาจัดการปัญหาช่วยคนของประเทศตัวเองแล้วก็นำมาสอบสวนหาเรื่องราวความเป็นมาว่าถูกหลอกลวงหรือว่าตั้งใจมาหากินเองถึงขนาดว่าส่งเครื่องบินเหมาลำนำตำรวจมารับตัวถึงสนามบินเขมรกันเลยทีเดียวซึ่งก็เชื่อว่ายังมีคนถูกหลอกมาทำงานอีกเป็นพันคนและที่แน่ๆคนไทยมีมากสุดเพราะว่าไทยหลอกไทยเยอะกว่าทุกชาติรัฐบาลจีนเคยบุกแก๊ง อาชญากรรมข้ามชาติที่พม่านำเอาเครื่องบินมารับคนจีนกลับเป็นหมื่นคนเที่ยวนี้รัฐบาลเกาหลีใต้ก็ทำเหมือนกันประเทศต่างๆเหล่านั้นมีนักการเมืองมีรัฐบาลที่มีคุณภาพเอาใจใส่คนของตัวเองเอาจริงเอาจังจนประเทศอย่างกัมพูชาไม่กล้าปฏิเสธต้องยอมให้ตรวจค้นให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่แต่รัฐบาลไทยกลับยอมรับให้แก๊งสแกมเมอร์จีนเทาขยายอิทธิพลแพร่กระจายเข้ามาหลอกลวงคนไทยซ้ำๆแล้วก็จับไม่ได้เพราะอ้างว่าอยู่เขมรปอยเปตสีหนุวิลรัฐบาลไทยไม่ได้ทำอะไรทั้งที่เป็นอาชญากรรมข้ามชาติสร้างความเสียหายมากมายแก่เศรษฐกิจและสังคมไทยนอกจากนี้รัฐบาลไทยยังทำงานแตกต่างกับรัฐบาลเกาหลีใต้อีกเพราะเกาหลีใต้คุมเข้มสกัดขบวนการหาคนเกาหลีไปทำงานค่าตอบแทนสูงในเขมรโดยทันทีของเขาเนี่ยรีบจัดการนะคะเป็นวาระแห่งชาติส่วนของไทยเป็นวาระเงียบค่ะ นายกอนุทินกับรัฐบาลสี่เดือนโดนใจ นะคะขออภัยค่ะโดนเรื่องโจรสแกมเมอร์ฝีแตกเอาตอนนี้พอดีนะคะแล้วก็กลับมัวแต่แย่งชิงงูเห่าโยกย้ายข้าราชการห่วงผลประโยชน์ส่วนตัวแอบแฝงวางขุมกำลังอำนาจทางการเมืองให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้กว่านะคะหลายเท่านักรัฐบาลนี้มีเวลาอยู่จำกัดเพิ่งได้อำนาจมาแทนที่จะไปช่วยประชาชนที่ถูกหลอกจากเขมรหรือทำการยึดทรัพย์พวกแก๊งสแกมเมอร์ที่ดูดเงินคนไทยมาฟอกเหมือนรัฐบาลอเมริกาอังกฤษเร่งทำการสอบสวนเป็นวาระด่วนแต่กลับเอาเวลาไปจัดการวางตัวสสตีฝีปากลีลานักการเมืองย้อนยุคค่ะทั้งรัฐมนตรีตัวฉกาจที่สังคมจับจ้องอวดเบ่งเก่งแต่ในบ้านซ่องสุมแต่อดีตสสตกยุค แล้วก็คอยจ้องแต่จะเลือกตั้งปล่อยให้อาชญากรเติบโตจนท้ายสุดเขมรกลับมาตายด้วยตัวเองจากคลื่นการต่อต้านทั่วโลกในเรื่องศูนย์กลางสแกมเมอร์ คุณชูวิทย์ยังบอกด้วยว่าฮุนเซนนั้นรู้ทั้งรู้อยู่เต็มอกว่าบรรดาอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้อาศัยดินแดนของตัวเองทำมาหากินหลอกลวงทั้งคนไทยและต่างชาติมานานนะคะส่วนประเทศไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินของแก๊งสแกมเมอร์ที่นำเงินมหาศาลมาฟอกขาวซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ดินคอนโดหรูมากมายทั้งบนดินและใต้ดินผ่านนอมินีบริษัทไทยโดยรัฐบาลอนุทินขาดการบูรณาการอย่างจริงจังและเป็นระบบในการปราบปรามแค่เกาคางหวังให้เรื่องเงียบผ่านไปวันๆค่ะในขณะที่จีนเกาหลีใต้อเมริกาอังกฤษเปิดแนวรบสงครามโจรสแกมเมอร์อเมริกาอังกฤษได้สั่งริบทรัพย์เฉินจื้อหลายแสนล้านตอนนี้นับว่าเขมรอาการหนักสุดจิ้งจอกฮุนเซนใกล้ถึงวาระสุดท้ายแล้วโลกเริ่มล้อมกรอบเขมรเป็นฐานใหญ่อาชญากรออนไลน์บรรดาแก๊งจีนเทาที่อยู่เบื้องหลังเริ่มทิ้งเขมรให้กลายเป็นเมืองร้างรัฐบาลอนุทินต้องถือโอกาสนี้ร่วมสหบาทาจัดการกับเขมรเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆทั่วโลกยิ่งถูกสภาคองเกรสขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ไปที่ฝรั่งตาน้ำข้าวที่รังสิมันต์โรมอภิปรายยิ่งเป็นการตอกย้ำความเป็นมาที่ยอกย้อนมี connection ในไทยหลายวงการโดนอเมริกาชี้เป้าที่ดิ้นไม่หลุดดิ้นไม่หลุดข้อมูลตรงกระทบไปยังรัฐบาลในในรัฐบาลอนุทินค่ะที่ปากกล้าขาสั่นเป็นบุคคลที่ถูกขึ้นแบล็คลิสต์ไม่ให้วีซ่าเข้าอเมริกาแม้แต่ว่ารัฐบาลไทยเนี่ยกลับเป็นสายสุขนิยมแล้วก็เสพติดอำนาจและตอนนี้นายกอนุทินยังดูงงๆนะคะแค่เซ็นคำสั่งตั้งบอร์ดปราบสแกมเมอร์ดันมีชื่อสายตรงคนแถวบุรีรัมย์มาคุมอีกเรื่องนี้ก็กลายเป็นสงครามไซเบอร์ระดับโลกไปแล้วแต่ว่านายกอนุทินยังตีมึนทั้งที่เขมรอยู่ติดชิดชายแดนและหลอกลวงคนไทยมายาวนานนะคะบอกว่าถ้าหากว่าทำเรื่องนี้ให้เกิดมรรคผลคะแนนจะเทมาเองไม่ต้องมาออกแรงแต่ทำงานไม่เป็นโจรสแกมเมอร์เป็นไฟบังคับให้นายกหนูทำงานแทนการตีลีลาตีฝีปากต้องรีบจัดการโดยเฉพาะมีหลักฐานที่มีทั้งชื่อนามสกุลที่ชัดเจนแล้วก็เป็นหัวโจกขนาดขึ้นชื่อเป็นแบล็คลิสต์ พัวพันกับคนระดับรัฐมนตรีในรัฐบาล สี่ เดือนของนายกรัฐมนตรีเฉพาะกิจค่ะ รัฐมนตรีบางคนเคยร่วมเป็นบอร์ดบริษัทเขมร พอมีเรื่องก็รีบลบชื่อออก หากนายกอนุทินยังไม่รีบจัดการปัญหานี้ตีเหล็กเมื่อร้อนต่างชาตินานาประเทศ หรือแม้แต่คนไทยจะติฉินนินทาว่ารัฐบาลโดยนายกอนุทินนั้นปกป้องคณะรัฐมนตรีที่ไปเกี่ยวพันกับแก๊งสแกมเมอร์อย่างที่โรมกับไอซ์เขาตามหาคนหายนะคะแต่ว่าตัวเป้งๆกลับไปเดินอวดเบ่งกล้ามบารมีอยู่ตามข่าวทุกวันตอบเลี่ยงไปวันๆขู่ฟอดๆว่าจะฟ้องแต่ทำเฉยซื้อเวลาให้เงียบอย่าคิดว่าจะอยู่ได้ถึงสี่เดือนเพราะเห็นฝีมือเรื่องนี้แล้วนายกทำท่าจะเป็นเรือล่มปากอ่าวจะพังเอาตอนแค่เริ่มต้นไปจัดการกวาดครม.ตัวเองเสียก่อนนี่คือสิ่งที่ทิ้งท้ายที่คุณชูวิทย์ฝากทิ้งท้ายไปยังรัฐบาลคุณอนุทินบอกไปจัดการกวาดครม.ตัวเองเสียก่อนอย่าเพิ่งไปฝันถึงสมัยหน้าให้มากนักนะครับแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็พังเอาง่ายๆ